วันนี้เช้าของวันที่ 28 ตุลาคม 2566 พาท่านมาเยี่ยมชมรถแมคโครเข้ามาทำคูดินกั้นน้ำเพื่อกักเก็บไว้ในลำน้ำสวย เมื่อวานก็มาทำแล้ว วันนี้เราก็มาดูผลงานหน่อย แล้วก็จะมีที่ลอยกระทงด้วย <laughs> ก็จะลอยกระทงพอดี เรามีที่ลอยกระทงด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งอุดรนะ อุดร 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 เห็นไหม ฝั่งอุดร เราจะมีที่ลอยกระทงด้วย เป็นฝั่งทำที่ลอยกระทง บรรยากาศดีๆ พอดีนะ ทำเป็นที่ลอยกระทง ตรงนั้นก็จะเป็นสะพาน สะพานรถไฟ สะพาน 15 ข้ามรางรถไฟ อนาคต ตรงที่เรายืนก็จะเป็นถนนนะครับ ถนน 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 ตรงนั้นก็จะเป็นหนองคายบ้านพายงาม เดี๋ยวประสานกับทาง อบต. คอกช้างอยู่ ถ้ามีงบประมาณก็จะทำถนนลงมา เราก็จะเชื่อมกันวิ่งไปได้ ไปคอกช้างได้ ดงหลีได้ สะไคได้อีกเส้นทางหนึ่ง แต่ด้านบนก็มีแล้ว จากถนนมิตรภาพมาก็มีอีกสองเส้นทาง จากป่าเก้าไปดงหลีด้วย จากมิตรภาพดงหลีด้วย มีหลายเส้นทาง อีกตอนนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะทำไป แล้วก็จะไปอีกเส้นหนึ่งก็เส้นหลักก็อยู่โน่นบ้านนาทราย ไปบ้านนาทราย เส้นที่สองก็จากป่าเก้า เส้นที่สามก็จากดอนแดงไปนี่แหละบ้านพายงาม ถ้ามีงบประมาณจาก อบต. สร้างทำลงมานะ เป็นถนนลูกรังก่อน อนาคตก็จะเป็นคอนกรีตไป ตอนนี้เราทำเป็นที่กั้นน้ำเพื่อผลิตน้ำประปา ตรงโน้นก็จะเป็นลำน้ำสวยครับ ตรงขอบมันก็เป็นลำน้ำสวยนะ เพราะว่าผู้รับเหมาต้องถมคลองอยู่ ตรงนี้เป็นที่บริจาคเพิ่น ที่เป็นลำน้ำ ที่เป็นอ่างเป็นที่บริจาค มันที่บริจาค ประมาณ 5 ไร่ที่บริจาค แต่สุดท้าย ตรงที่เป็นต้นไมยราบยักษ์ขึ้นเนี่ย เป็นลำน้ำสวยนั่น ครึ่งหนึ่งนั่น ครึ่งของคู ครึ่งหนึ่งของคู ถ้ามาก็ต้องได้เปิดออกอีก เพื่อขยายลำน้ำ ถ้ามีทำฝายก็ต้องเปิดอีก เพื่อขยายลำน้ำให้มากขึ้น เพราะลำน้ำมันจะอยู่มุมนั้น เลียบทางรถไฟ ลำน้ำสวย วันนี้ก็พาท่านมาเยี่ยมชมครับ บรรยากาศดีๆ งบประมาณของ อบต. เรามาทำคูกั้นน้ำเพื่อผลิตน้ำประปา ใช้สองหมู่บ้าน มีดอนแดง ป่าเก้า น้ำประปา แต่รู้สึกว่าปลามันจะเยอะหน่อย อยู่ด้านหลังก็เยอะนะ ปลา อยู่ในอ่างเราก็ปล่อยปลาบึกด้วย พันธุ์ปลาบึก ในอ่างมีปลาบึกนะ ปลาบึก พันธุ์ปลาบึก ปลาบึกลูกผสมเลย ผสมบึกหวายมา บึกหวาย ที่ว่าพันธุ์ลูกผสม เราก็ปล่อยอยู่ เพราะว่าช่วงกลางอ่างลึกประมาณ 8 เมตร 8 เมตร เป็นชั้นดินดานด้วย 8 เมตร มีน้ำออกด้วย มีน้ำออก มีน้ำออกมาด้วย น้ำออกไหลจากพื้นดิน ไหลออกมาจากพื้นดิน ก็บรรยากาศดีๆ สวยๆ ครับ มาดูลำน้ำ ฝนตกแต่เช้า วันที่ 28 ฝนตกแต่เช้า ใส่รองเท้ามาบ่ได้ครับ เพราะว่าดินมันเหนียว <laughs> ติดตีน ติดเท้าหมด ก็เดินมาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ รองเท้าไม่ใส่ เฮ้ย บรรยากาศดี มาดู ก็ปริมาณน้ำก็คงจะพอ น้ำก็คงจะยันถึงนู่นแหละ สะพานข้ามบ้านนาทราย สะพานข้ามบ้านนาทราย ถึงอยู่ เพราะน้ำมันจะไปถึงนู่นเลย นู่น นู่น หลักๆ มันก็อยู่แนวนี่แหละ แนวฝาย ฝายเก่าบ้านนาทรายตรงหนองอีเฒ่า ก็จะยันกันอยู่ ยันน้ำยัน ปริมาณน้ำก็คงที่อยู่ ถ้าแถวๆ นี้ไม่ทำนาปังนะ จากบริเวณอ่างขึ้นไปถึงบ้านนาทราย ถ้าไม่ทำนาปังน้ำถึงเมษาแน่นอน ถ้าทำนาปังน้ำจะไม่ถึง แต่ อบต. ก็ทำหนังสือถึงแล้วล่ะ ถึงในเขตของ อบต. โคกช้างงดนาปังปีนี้ ไม่รู้จะได้ผลไหม ถ้าได้ผลก็จะเป็นผลดี <laughs> ถ้าได้ผลก็จะเป็นผลดี ปริมาณน้ำก็จะเพียงพอ เพราะว่านาปังใช้น้ำเยอะหรือน้ำหลาย นาปังใช้น้ำหลาย ปริมาณบ่เพียงพอ ถ้ามีการขุดลอกสักประมาณลึก 5 เมตรนะ ทำที่กั้นระยะ 500 เมตร หรือ 1,000 เมตรนี่ก็จะเป็นผลดี ตัวนั้นก็คงจะไม่มีปัญหา ต้องลึก ต้องพัฒนาลำน้ำสวยให้มันมีถนนเลียบทั้งสองฝั่งของลำน้ำสวย แล้วก็ทำที่กั้นสักระยะ 500 เมตร หรือ 1 กิโลเมตรก็แล้วแต่ มันจะมีปริมาณน้ำที่จะแบ่งส่วนได้ แต่ตอนนั้นก็รองบประมาณอยู่ งบประมาณพัฒนาแบบจากโน่นแล้ว จากบ้านปากสวยขึ้นมาถึงนี่แหละ ตำบลนาภูนี่แหละ ระยะทางก็หลายกิโลเมตร <laughs> หลายกิโลเมตรอยู่ จากอำเภอโพนพิสัยมานี่ ถึงอำเภอเพ็ญ รอยต่อบ้านผือ อำเภอสระใคร ลำน้ำสวย ถ้าพัฒนาเป็นลำน้ำสายหลัก แถวๆ นี้แหละ เพราะตอนนี้จะสูงนะ ที่สูง แต่นั้นก็จะต่ำ แต่ต้องขุดให้ลึกนะ ขุดลึก ขุดให้ลึกแล้วก็ทำถนนรอบทั้งสองฝั่งของลำน้ำสวย ถนนก็จะวิ่งได้สองฝั่ง ฝั่งโน้นฝั่งนี้ เลียบลำน้ำสวย แต่ก็คงอีกนานนะกว่าจะเป็นความจริง 10 ปีหรือ 20 ปี จะได้เป็นจริง เพราะงบประมาณมันลงทุน งบประมาณที่จะมาลงทุนมันเยอะ แต่ถ้าหน่วยงานเห็นเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญก็คงจะเร็วขึ้น แต่ถ้าไม่เห็นแล้วก็คงจะช้าหน่อย เหมือนกับเต่าก็ตายแล้วมั้ง <laughs> เต่าก็ไปเรื่อยๆ ได้ไม่ได้ก็อยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเร่งนะ มีงบประมาณมาก็จะดี พันธุ์ปลา ปลา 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 อารัมภบทแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ อารัมภบทแล้ว จ่มแล้ว เว้าแล้ว ส่ำนี้แหละ เอา เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย